อยากให้เว้าเรื่องมัคคะสิทธิฌาน ฮะ มัคคะสิทธิฌาน เขาบอกเราได้มัคคะสิทธิฌาน <laughs> นักภาวนาเพิ่นว่าบ่เคยได้ยินบ่เคยได้ยินบ่เคยได้ยินบอกครูบาอาจารย์บ่บอกเรื่องมัคคะสิทธิฌาน มัคคะสิทธิฌานเพิ่นก็ตั้งชื่อซื่อๆนี่ล่ะเป็นชื่อของของของ ของ พระ สำหรับความ ความเข้าใจของหลวงตาเนาะว่ามัคคะสิทธิฌานนะ นะ อาจจะเป็นแต่พระพระ พระอริยเจ้าแบบโสอะไรนะ สุขวิปัสสโก
อ้าวคือสิเป็นแต่สุขะค่ะ
เป็นแต่สุขะ
เพราะหยัง
พอสุขวิปัสสโกเนี่ย เป็นบ่มีบ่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 มีความ บ่พวกเจโตพวกอะไร
บ่มีฤทธิ์ซั่นบ่คะ
ก็มีอยู่แต่ว่าหากเป็นมรรคที่การเกิดจากการเจริญฌาน ฌานตัวนี้ถึงใช่จะมันจะเป็นเองเวลาจวนโต นั่นนะ เวลาจวนโตตัวไอ้ ที่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างอย่างอย่างฉุกเฉินอะ ฮะ เหมือนกับว่าอะไรนะหลวงปู่ชาเครื่องบินอะไรยางระเบิดอะไรนั่นน่ะ นะ พออยู่บนฟ้าลงเครื่องบินลงไม่ได้ก็ อ่าตัวนี้มันจะเข้าไปเองเลยรีบเข้าไปอย่างเงี้ย นะ มี คล้ายๆกับ อ่า อุปมาเนาะไม่ใช่อุปมายกตัวอย่างอย่างเวลา เวลาเสือมาอย่างเงี้ยไปเจอเสืออย่างเงี้ย ฮะอยู่ในป่าในเขาอย่างเงี้ย แบบจวนตัวอย่างเงี้ย ไอไอตัวเนี้ย มักอ่า ตัวเนี้ยมัคคสิทธิชัน จะทำงาน โดยออโต้ นะ
เจริญฌานขึ้นมาในระดับหนึ่ง
เออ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 นั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกท่านเรียกว่ามัคคสิทธิฌานฌานตัวนี้จะรวมตัวเขาปุ๊บจะมีพลังงาน ทำงานของมันเอง และเสือเสือเนี่ยจะหยุดทันทีเลย เสือเนี่ยนะเสือนี่จะหมอบลงทันทีเลยหยุดคือ อ่ะ
มรรคสิทธิฌานนี่คือจะเกิดจากการเจริญฌานเท่านั้นเหรอคะ
ใช่นะ <coughs> เหมือนกับเข้าใจผิดหลายๆอย่างว่า พระโสดาบันเนี่ยอย่างเข้าขั้นพระโสดาบันเนี่ย พระเจ้าระดับขั้นพระโสดาบันเนี่ย ก็มีฌานเหมือนกัน
แล้วแล้วมีมัคคะบ่คะ
อ่าอ่า อ่าก็มีสิแต่ว่ามันไม่บริบูรณ์ไงตอนพระโสดาบัน คำว่าเข้ากระแสคือเข้าสู่ศีลสมาธิปัญญาเป็นอธิศีลอธิจิตแล้ว นะ ถ้าถ้าเข้าไม่ถึงศีลสมาธิปัญญาเนี่ยมัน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 ไม่อยู่ในจำพวกนี้ต้องมีสมาธิมี นั่นสมบูรณ์ ไม่ค่อยสมบูรณ์นะแต่เป็นแล้วเข้าสู่กระแสนิพพานคือกระแสศีลสมาธิปัญญานี่เอง นะเป็นโลกุตระเป็นเองละแต่ว่า ยังไม่ยังยังยังมีกำลังไม่ไม่สม่ำเสมอ
หลวงตา
คือคล้ายๆกับเวลาเราไปกลัวผีเห็นไหม มันจะเกิดขนลุกขึ้นอย่างเงี้ยเห็นไหมปิติอ่ะ ขนลุกสู้ซ่าขึ้นจนตัวแข็งก็มีบางทีไปไหนไม่เป็นนั่นคือคือระบบของของสัญชาตญาณอ่ะ อ่าสัญชาตญาณแบบนั้นนะ
จะมีแบบนี้แบบเดียวไหมคะ
ฮะ
จะมีแบบขนลุกซู่ซ่าแค่แบบนี้แบบเดียวไหมคะ
บอกหลวงตาเปรียบเทียบ
หมอละอุปมาเปรียบเทียบนะอ่าแต่ว่าสำหรับมรรคสิทธิฌานจะจะจะไม่ขนลุกอย่างเงี้ยมันคือมันจะเข้าไปสู่สมาธิ
อ๋อ
ลืบรวมตัวเข้าไปเลย
มันเป็นเรื่องของจิตเหรอแม่นบ่ค่ะ
อ่าเป็นเรื่องเรื่องของสมาธิจิตละนะ นั่นแหละคือมรรคสิทธิฌาน อืม ก็อุปมาครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยอุปมาครั้งหนึ่ง อ่ามีโยมคนหนึ่งนิมนต์หลวงพ่อเนี่ยหลวงตาเนี่ย ไป ฉันข้าวอยู่ชลบุรี นะ แต่ที่นี่บ้านที่ชลบุรีมันเป็นบ้านสวนอะอยู่ศรีราชาเนี่ย เขาจะเลี้ยงหมาพันธุ์แบบรถไวเลอร์บูลด็อกเลยโอ้เต็มเลยแล้วเขาจะขังไว้ เขาจะปล่อยแต่เวลากลางคืนคือมัน มัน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  บริเวณสวนเขาอะทีนี้เวลาเช้ามาอะไรมีแขกไปมาอะไรเขาจะเก็บ เอามาเขาพวกขังขังในคอกไว้ แต่วันนั้น อ่าเขารีบเขารีบไปรับหลวงตา มาฉันข้าวตอนเช้าเขาก็เลยลืมขังหมา เขาก็เลยนิมนต์พระเข้าไป หลวงตาก็ไม่รู้เรื่อง พอลงรถแค่นั้นแหละ ไอ้หมาพวกนี้ก็เต็มอยู่อย่างเงี้ย ฮะ ไอ้ไอ้เจ้าของบ้านก็ตกใจ ตกใจ คือพอนั่นก็ตกใจว่าลืมหมาลืมขังหมาอย่างเงี้ยกลัวมันกัดหลวงพ่อ นะกลัวมันกัดหลวงตา พอหลวงตาเดินไปหลวงตาก็ นึกว่าหมามันเชื่องไง <laughs> หมาสิบกว่าตัวกับยี่สิบตัวแล้วถ้าถ้าดูนะเต็มเลยมีตัวใหญ่นะดุมากเขาบอก
แล้วตอนที่เจอหมาตอนนั้นอะหลวงตารู้สึกตกใจไหมคะ
ไม่ก็พอเห็นหมามันไม่ตกใจเลย เพราะหมามัน <laughs> เรียบร้อยหมดเลย
หมามันนั่งเรียบร้อยอ่ะ งั้นแสดงว่า ก็บริบูรณ์อยู่สิคะหลวงตาไม่ใช่มาเฉพาะช่วงที่ตกใจอ่ะ
ที่จริงสมาธิเนี่ยสมาธิเนี่ยนะเอาแค่ จิตที่สงบใช่ไหมจิตที่สงบเนี่ยสงบแล้วเนี่ยมันจะมีพลังงานจริงไหม
มันลักษณะเดียวกันบ่ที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 ่เพิ่นว่าพ้อช้างนั่นค่ะ
เออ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 แต่ว่ามัคคสิทธิฌานจะไปตรงนั้น นะ นะเหมือนกับช้างนาลาคิรินเขาไปหาพระพุทธเจ้า ที่จริงพระพุทธเจ้าไม่ทำอะไรคือพลังงานของจิตท่านเนี่ยท่านเป็นสัพพัญญูเนี่ยขนาดช้างตัวใหญ่เมาเหล้าด้วย ก็ขาอ่อนลงคือจิตเนี่ยมันเหนือเข้าไปเข้าไปเข้าไปสู่จิต นะ พลังงานตัวนี้เข้าไปนะทำไมพระอริยเจ้าทั้งหลายถึงมีบุญมากก็คือความสงบนี่เอง จิตที่สงบแล้วเนี่ยจิตที่สงบจริงๆความสงบเกิดขึ้นพลังงานมันจะมีเยอะ ถ้ามีพลังงานเยอะๆเนี่ยใช่ไหม บุญก็เยอะไงใช่ไหมกระแสพลังงานตัวนี้มันจะแผ่กระจายไป เหมือนเหมือนเวลานิมนต์พระอริยเจ้าไปบ้านเนี่ยท่านไม่ต้องไปทำอะไรหรอกคือใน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 ธาตุขันธ์ท่านจะมีพลังงานอยู่แล้ว นะก็จะซึมลงไปใส่ทุกที่อ่ะที่ท่านไปนั่งไปยืนอะไรเนี่ย นะ
แล้วมันจะหายไปไหมคะ พลังงานที่ซึมลงไปอะ
เอาไม่รู้สินะแต่ว่าหายมันก็คล้ายๆกับ กัมมันตภาพรังสีเนี่ยอยู่นานมากเนี่ยนะ เทวดาถึงเคารพท่านพระพุทธเจ้าถึงบอกยืนก็ทิพย์นั่งก็ทิพย์นอนก็ทิพย์อย่างเงี้ยแหละนะฮะ
แล้วอย่าง
มันจะ ยืนก็ทิพย์
แล้วแล้วทำไมอะสัตว์ สัตว์ถึง ถึงนิ่งแล้วแล้วคนบางคนที่เจอพระอริยะแล้วถึง ถึงยังไม่รู้จักท่านนะคะถึงไม่นิ่งไม่
โอ้อันนั้นบอด อันนั้นบอดมืดบอดเต็มที่ นะมืดบอดเต็มที่นะ มันเกิดจากความความความศรัทธาด้วยนะ นะ มัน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 โอ้มันมันอธิบายไม่ได้หรอกเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ เหนือความคาดหมายเหนือเหตุผลของพวกเรา นะ เหมือนกับเรื่องกรรมเนี่ยมันเหนือเหนือตรรกะต่างๆนะเรื่องของกรรมเนี่ยลึกลับมาก มันถึงยากมากคนที่คนจะเชื่อเรื่องกรรมถ้าเข้าไม่ถึงอ่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์จริงๆอ่ะคือศีลสมาธิปัญญา นะ เรื่องกรรมเนี่ย เพราะว่าที่ที่อ่า ที่มิกอยากให้พูดเนี่ยคือวันนั้นอ่ะ อ่าเขาไปบ้านลูกค้า บ้านลูกค้าเขามีหมาร็อตไวเลอร์ ไวๆเนี่ยสองสามวันเนี่ย ทีนี้เขาก็เอาโซ่ล่ามไว้ ใช่ไหม แล้วหมาตัวนี้กระโดดใส่เขาจนโซ่นี่ขาด ฮะ โซ่โซ่หมาเนี่ยขาด ตายแน่นอน <laughs> ทีนี้ก็เลย ตอนแรกก็ถอยอยู่ แต่ทีนี้พอมันจวนตัวก็จะยืนอย่างเงี้ยพอตัวนี้เข้าไปมันก็หายกลัวพอหายกลัวไอ้หมาตัวนั้นก็ไม่กัดละ <laughs> เขาก็เลยอัศจรรย์อย่างเงี้ยเขาก็เลยอยากให้หลวงตาพูดเรื่องนี้ อ่าหลวงตาเคยพูดให้เขาฟังไง อ่า นี่แหละคือมัคคสิทธิฌานคล้ายๆลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยคำว่าจิตรวมเข้าไปเหมือนมีมีครั้งหนึ่ง นะ เมื่อห้าปีที่แล้วเนี่ยนะห้าปีกว่าๆหลวงตากลัวถ้ำของแห่งหนึ่งกลัวมากเลย อย่างเงี้ย เราไม่เคยไปกลางวันก็ไม่เคยไปไง ฮะ คือมันไม่รู้สถานที่อื่นก็เคยผ่านมาเยอะนะแต่ถ้ำแห่งนั้นเนี่ยไม่รู้เป็นอะไร ไม่อยากไปใกล้เลย พอมืดประมาณนี้แหละหลวงตาไม่เอาไฟเข้าไปด้วยเลยแต่แต่หน้าถ้ำเนี่ยมันจะเป็น อ่าต้นไม้ใหญ่ๆอะไรทั้งนี้โอ้โหมีเถาวัลย์มีรกมาก หลวงตาตัดสินใจเลย เดินไปมืดๆเนี่ยพาเข้าไป แล้วไปนั่งอยู่ถ้ำนั้นยันแจ้ง
ไปแบบกลัวๆเนี่ยค่ะ
อ่าแบบพอไปนั่งลงปูพระนิสีนั่งปุ๊บอย่างเงี้ย เชื่อไหมตัวนี่แข็งเลย
กลัวมากเหรอคะ
ไม่ไม่ใช่กลัวหรืออะไรล่ะตอนนั้นมันเข้าแบบปิตินี่ขนอะไรตัวนี่ชาเย็นว่าว่าว่าเลย นะ
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้
ไม่รู้นะคนอื่นเราไม่รู้แต่ว่าหลวงตาเป็นอย่างนั้นที่พูดเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องคนอื่นนะ บางทีเราเข้าไป ดูแล้วเราก็จะได้รู้ด้วยตัวเอง คำว่ารู้แจ้งก็คือรู้แจ้งอย่างนี้นะ อ่า หลวงตาก็เคยอุปมาให้ฟังว่าอย่างคนอื่นปวดท้องเงี้ย เรารู้ว่าเขาปวดท้องเนี่ย จริงไหม แต่เราไม่รู้แจ้งอย่างนั้น ใช่ไหมแต่ถ้าเราปวดท้องเองนะ นั่นแหละนั่นแหละปัจจตังมันเป็นอย่างนั้นนะ นะ ถ้านักปฏิบัติเนี่ยก็จะรู้ด้วยตัวเองว่ามันเป็นยังไง แต่จะจะให้เหมือนกันไม่ไม่ได้นะบางคนก็ไม่เป็น นั่นแหละ เพราะว่านิสัยวาสนามันไม่เหมือนกัน เนาะ อืม อืมเพราะว่าส่วนมากนักปฏิบัติเราไปหาครูบาอาจารย์ก็ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟังก็อยากเป็นอย่างครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยอย่างที่ครูบาอาจารย์เล่าอย่างเงี้ยมันไม่ได้
ก็ก็คิดว่าการที่เป็นคล้ายๆครูบาอาจารย์มันเหมือนกับว่ามันจะถูกทางประมาณเนี้ย
ไม่ไม่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น เราต้องเข้าไปทำเป็นศีลสมาธิปัญญาจริงๆสภาวะธรรมจริงๆไม่เหมือนกันนะ เป็นไม่เหมือนกัน นะ ไม่เหมือนกันเลย นะ บางคนนี่นั่งไปแล้วโอ้โหแสงสว่างจ้าอย่างเงี้ยมองเห็นทะลุปุกโป่งก็มี นะบางคนนี่ไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยไม่เห็นอะไรเลยอย่างเงี้ยพอเห็นเห็นเขาว่าสว่างจ้าจะหาว่าเขาเป็นบ้าเป็นอะไรก็ไม่ได้ นะเห็นไหมเพราะว่าตัวเองไม่เป็นอย่างเงี้ยจะไปหาว่าไม่ถูกผิดไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เหมือนกัน เข้าใจไหมทีเนี้ยนั่นแหละคือ มันผิดตรงเนี้ย ส่วนมากคนจะเข้าใจว่ามันต้องเป็นมันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ นะ จะไปเหมือนกันได้ยังไงอ่ะครูบาอาจารย์แต่ละองค์ไม่เหมือนกันจริตนิสัยบุญวาสนากรรมทำมาไม่เหมือนกัน จริงไหมอ่ะ เนี่ยเนี่ยคือเข้าใจผิดเรื่องนี้มากเลย ทุกคนจะเอามาตรฐานของตัวเองอ่ะนะหรือบางทีเอามาตรฐานของอาจารย์ครูบาอาจารย์ไปว่าต้องทำต้องเป็นอย่างท่านอย่างหลวงปู่อย่างหลวงตาเคยไปอยู่หลวงกับหลวงปู่องค์นั้นองค์นี้นะ แต่ก็ตอนแรกก็อยากเป็นเหมือนท่านที่ท่านเทศอะไรอย่างนี้ แต่ที่จริงเราไปดูแล้วเราเรา เราไม่เหมือนท่านหรอกมันมีหลายทางมากแต่ละคนที่จะเข้าไป นะ แต่ถ้าสำหรับเข้าไปถึงแล้วเหมือนเราไปถึงกรุงเทพก็ถึงเหมือนกันอะไรทำนองนี้ อ่า อย่างมีคนถามว่า เส้นทางที่จะเข้าไปสู่โลกุตระเนี่ยหรือนิพพานอะไรที่ท่านเรามาถามถามครูบาอาจารย์ มีหลวงตาก็บอก เหมือนเราจะเข้าเมืองเนี้ยมันเข้าได้หลายทางเข้าอุปมา นะนี่คือคำว่าอุปมานะเราต้องเข้าใจคำว่าอุปมา เข้าไปฝั่งเหนือฝั่งทิศใต้ทิศไหนก็เข้าได้แต่เข้าเมืองได้จริงไหม นะ แต่ถ้าหลวงตาว่าถ้ามีคนอุปมาว่าเกิดอุปมาว่าประตูเมืองมันอยู่ทิศเดียวล่ะ <laughs> ทางเดียวล่ะมันจะเข้าทางอื่นได้ยังไงอ่ะ ฮะ จริงไหม นั่นแหละคำว่าอุปมา มันก็ต้องเข้าทางเนี้ยทางศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นนะ จริงไหมอย่างบางคนก็บอกโอ้ยไม่ต้องเอาวิปัสสนาอย่างเดียวไม่มีทางมันไม่ใช่วิปัสสนาหรอก มันต้องมีสมถะ มีสมาธิ อ่ะ เป็นพี่เลี้ยงอ่ะ ฮะ ไม่ได้ ฮะ คือการภาวนาที่จริงอ่ะคือการเจริญสติเห็นไหม ให้มีความรู้สึกตัว รู้สึกตัวอย่างเราเอาลมหายใจหรือเอาพุทโธอย่างเงี้ยให้มีความรู้สึกตัว คือฝึกปกติพวกเราจะลืมตัวคือมีแต่ส่งออกข้างนอกเห็นไหม มีแต่ไปมองข้างนอก มองคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยเราไม่ก็เลยลืมตัวห่างไกลตัวไปเราไม่เคยดูตัวเอง ภาวนาคือมานั่งดูตัวเองดูความคิดดู ลมหายใจอะไรทำนองนั้นให้มันอยู่หลอกให้มันอยู่เนี่ยมันไม่อยู่อยู่ นี่คือการการภาวนา คือดึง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 จิตอะดึงสติน่ะมันอยู่กับตัว จิตกับสติให้มันเป็นอันเดียวกันมันก็อันเดียวกันนั่นแหละให้มันรู้สึกตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆคือเจริญขึ้นเรื่อยๆอะ พัฒนาน่ะนะนะให้มันรู้สึกตัวจนถี่เข้าถี่เข้าจนเป็นนิสัยอะจน จนมองข้างนอกก็มองแต่ตาแต่ไอความรู้สึกตัวก็ยังอยู่เห็นไหมมันเกิดจากสุ เกิดตาในนั่นเองจนมันเป็นออโต้เองอ่ะเป็น อ่ะ เหมือนดูลมเนี่ยเราจะดูลมตลอดเวลาไม่ได้หรอก เหมือนหลวงตาพูดอย่างเงี้ยหลวงตาจะไปดูลมได้ไงอ่ะจริงไหมแต่พอเลิกพูดมันก็กลับมาดูลม อยู่อย่างเงี้ย เห็นไหม นั่นแหละคือตัวสติ นะตัวพุทธะตัวผู้ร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 ู้ตัวอยู่นะรู้ตัว
แล้วถ้าคนที่เขามีอารมณ์เศร้าหมองแล้วเขา เขาออกจากอารมณ์นั้นไม่ได้อะค่ะหลวงตา อารมณ์นั้นอยู่แต่มันไม่สามารถจะดึงตัวเองออกมาจากอารมณ์นั้นได้อะ
ไม่มีหรอก มึงเพราะว่าความโง่มึงอยากหายที่จริงอารมณ์เศร้าหมองมันก็ต้องดับมันจะอยู่กับมึงตลอดชาติไปไม่ได้หรอก มันไม่เที่ยง
แต่มันก็ระยะเวลานาน
ก็ช่างมันก็เพราะมันนานไงมึงก็ดูสิเพราะว่ามึงอยากหายเออมึงเศร้าหมองไปเถอะมึงแค่รู้ว่ามันเศร้าหมอง ไม่ใช่มึงไปเป็นผู้เศร้าหมองมึงอยากให้มันหาย มึงก็จะได้เห็นว่า มึงอยู่กับกูมึงอยากให้มันอยู่มันก็ไม่อยู่หรอก เหมือนอารมณ์โกรธเนี่ย มึงอยากให้มันอยู่ทั้งปีทั้งชาติมึงไม่อยู่หรอกเขาถึงบอกว่ามันเกิดโดยแต่แบบ นะ แม้แต่ความ สนุกสนานเนี่ยมันก็อยู่กับมึงไม่ได้นานหรอก นะเพราะคนไม่รู้ก็เลยว่า นะ ก็หลงมันเฉยๆที่จริงมันขั้นเห็นอนิจจังเห็นอย่างนั้นอ่ะ ทุกข์มันก็เดี๋ยวเกิดทุกข์เดี๋ยวก็ดับ ฮะ เห็นไหมสุขสุขมันอยู่อันมันอันเดียวกันเดียวแค่สุขลดลง ทุกข์ก็เพิ่มขึ้นจริงไหม เห็นไหมมันเกิดเกิดดับดับสุขเนี่ยมึงอยากให้มันอยู่กับมึงตลอดทั้งวันมันก็ไม่อยู่หรอก <laughs> ท่านก็เลยเห็นความไม่เที่ยงเห็นอนิจจัง แต่คนเราก็ไปยึดเอาสุขเอาทุกข์มาเป็นตัวเองเห็นไหมที่จริงมันเป็นของของมันเป็นธรรมชาติของมัน จริงไหมเป็นอารมณ์ตัวหนึ่งแค่นั้นเหมือนแต่ความเศร้าหมองก็เหมือนกัน
ถ้ามันเข้าหมองแนวนี้ตายแต่ว่าเห็นอยู่แนวนี้ตายตายตอนนี้มันสิ
ก็ตายตอนนั้นมึงก็ มึงก็เศร้าสิมึงก็ตกนรกสิ
แต่ว่าก็เห็นอยู่เด้อค่ะ
เห็นก็ตาม เพราะมึงไม่มีปัญญาไง เข้าใจไหม เพราะจิตเป็นอกุศลนั่นคือนรกนั่นแหละคือสุขทุกขติเห็นไหมมันก็เป็นทุกขติ เพราะนั้นอ่ะถ้ามึงเห็นอยู่ว่ามันเศร้าหมองถ้ามึงออกตัวไม่เป็นที่อารมณ์ตอนนั้นอ่ะมันก็หายมึงเชื่อสิ นะ มันธรรมดาของอารมณ์อ่ะ
มันเหมือนกับว่ามัน มันจะบีบกายเราด้วยอะค่ะ
เอาพลังงานตัวเนี้ยท่านถึงต้องมีกายไง ถ้าไม่มีกายมึงจะมึงจะเห็นมันหรือมันจะมันก็มีแต่สุขถ่ายเดียวอ่ะ ฮะเทวดามันถึงบรรลุธรรมไม่ได้มนุษย์ถึงได้เปรียบไง อารมณ์ต่างๆมันก็อาศัยกายมึงเนี่ยโมโหเห็นไหมเวลามึงโมโหบัดสีหน้ามึงเปลี่ยนไหม ฮะจริงไหมอ่ะ กิเลสนะคืออารมณ์เนี่ยทุกวันนี้พวกคนมาหลงอารมณ์เพราะไม่มีสติอ่ะเพราะไม่ได้ฝึกสติมันก็เลยตกเป็นทาสของอารมณ์ไป นะ ทุกคนน่ะ ตก จะทุกข์ทุกข์ในถ่ายเดียวอ่ะใช่ไหมมันก็จะสุขทุกข์อย่างเงี้ยตามภาษาโลกอ่ะ นะท่านจึงเห็นความไม่เที่ยงของอารมณ์พวกเรามันหลงอารมณ์ อ่ะเหมือนความแก่เจ็บตายเนี่ยนั่นแหละท่านถึงเปรียบอุปมาให้เห็นหยาบๆก่อน อ่ะดูวัตถุก่อนเห็นเกิดจากเด็กเนี่ยชาติเดียวเราก็เป็นหลายอย่างเห็นไหมตอนแรกเราก็เป็นเด็กจริงไหม ตอนนี้เป็นไงอ่ะมันก็เป็นอย่างเงี้ยอารมณ์ก็เหมือนกันทีเนี้ย เศร้าหมองบางคนอ่ะถ้าคิดซ้ำๆซ้ำๆย้ำๆทำเนี่ยเห็นไหมเพราะกรรมตัวนี้บีบกำหนดขึ้นมาก็โดดตึกตายฆ่าตัวตายก็มี เพราะเพราะไม่มีปัญญาเพราะกรรมตัวนั้นบีบ กรรมคือการกระทำ แต่คนโง่ก็ไปเอาอย่างอื่นนะ นะคนไม่มีปัญญาถ้าเรียกคนโง่คือคนเขาอ่ะคนไม่มีปัญญาที่จะเอาตัวรอดจาก จากสิ่งที่เป็นอารมณ์อ่ะนะ ท่านไม่ได้หมายความความว่าเนี่ยทางทางธรรมมันเป็นอย่างนั้น นะ ธรรมะเนี่ยมันไม่มีอะไรหรอกมันก็ซ้ำๆเนี่ยเกิดมาก็ซ้ำๆเนี่ย นะ ก็เหมือนหลวงตาพูดถึงเรื่อง อ่าเราไม่เชื่อเรื่องว่ากระดูกเราเป็นภูเขาอ่ะเหมือนเหมือนไอ้อ้วนมันมาถามหลวงตาเนี่ย นะ ถ้ากระดูกอ่ะ กองเท่าภูเขาน้ำตาเนี่ยเหมือนเป็นมหาสมุทรมันจะเป็นไปได้ยังไงอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าก็พูดอย่างนั้นแต่คนก็ยังสงสัยอยู่จริงไหม มันจะไปสงสัยอะไรถ้าอุปมาไม่ต้องอุปมาเลยไปมึงไปดูบ้านเชียงเนี่ยขุดลงไปกี่เมตรอ่ะยังมีกระดูกเลย ฮะ
แต่มันก็เป็นของคนอื่น
ไม่แน่อาจจะเป็นของมึงก็ได้ มึงรู้ได้ยังไงอ่ะ ฮะ เหมือนมีวันนี้มีคนถามว่าทำไมวัดบางวัดไปสร้างภาพ อ่าอะไรล่ะพระพิฆเนศพระอะไรอ่ะมีพวก อ่า พระศิวะพระอะไรอย่างเงี้ยในวัดใช่ไหม นะ ก็เพราะว่ามันไม่รู้ไง จริงไหม อ่ามีเป็นคำถามที่ดีเหมือนกัน ก็ไม่รู้ไงว่านั้นมันเป็นลัทธิของพราหมณ์เป็นศาสนาฮินดูเขาแต่ ชาวพุทธก็โง่ๆอ่ะ อ่ะที่เป็นนักบวชอ่ะ จริงไหม ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองเนี่ยเป็นศาสนาพุทธ ฮะ เป็นเทวเป็นอเทวนิยม พระพุทธเจ้าสอนน่ะเห็นไหมไปสร้างขึ้นมาปุ๊บอย่างเงี้ยสร้างใหญ่ๆโตๆอย่างเงี้ย ฮะ ก็ไปขอวิงวอนดิทีเนี้ย มันไม่ใช่พูดเขาบอกแล้วพูดอยู่ย้ำๆอ่ะ
แล้วถ้าเกิดบางคนเขาไปขอพรขอโชคลาภแล้วเขาได้จริงๆนะคะหลวงตา
ไม่มีหรอกงั้นมึงไม่ต้องทำงานลงไปขอเอาสิ ฮะ มีทางอ่ะ
แล้วขอกับอธิษฐานจิตมันต่างกันหม้องใดคะ
ก็อันเดียวกันนั่นแหละ ก็อธิษฐานจนเป็นนิสัยอ่ะมึงอยากเป็นมากๆอ่ะย้ำๆย้ำๆมันก็เป็นสัญญานั่นแหละ ฮะ นะเป็นนิสัยอ่ะ มันไม่มีทางหรอก นะ ไม่มีใครมาดลบันดาลให้มึงหรอก แม้แต่พระพุทธองค์ก็เป็นผู้ชี้ทางเฉยช่วยมึงไม่ได้ ถ้ามึงไม่ปฏิบัติตาม ฮะ เห็นไหมงั้นพระพุทธเจ้าจะพูดเหรอ นะ คนที่พูดพร่ำบ่นในพุทธวจนะเนี่ย แต่ไม่ฝึกไม่ปฏิบัติตามพุทธวจนะไม่ทำตามพระพุทธนะพระพุทธวจนะ ก็เหมือนกับอ่ะคนรับจ้างเลี้ยงโคคอยนับแต่โคคนอื่น เข้าใจไหม มันเรื่องกรรมเรื่องการกระทำล้วนๆมึงทำดีมันก็ดีทำชั่วก็ชั่ว ฮะ แล้วใครจะมาทำทีทำชั่วให้มึงได้อ่ะจริงไหมอ่ะ
หลวงตาคะแล้วถ้าเกิดว่า คนที่เขาแบบ ลักษณะจิตข้างในอย่าง มันดื้อค่ะมันไม่ค่อยเชื่ออะไรง่าย
ก็ให้มันดื้อไปให้นรกสอนมันฮะ
ๆจะแก้ยังไงอะ
อ่ะ แค่มึงก็ต้องฝึกสิ ฝืนสิ
ต้องฝืนเท่านั้นค่ะ
ฝืนสิ แม่กูก็ฝืนทั้งนั้นแหละกูจะกราบคนลงที่ไหนอะเมื่อก่อนอะ ฮะ ครูบาอาจารย์เนี่ยเกิดจากหลงทั้งนั้นพระอริยเจ้าไม่ใช่พระเจ้า ฮะ
บางครั้งมันก็อยากจะยอมนะคะแต่มันก็มันก็เลือกที่จะไม่ยอม
ไม่ยอมก็ช่างมันดิไม่ยอมก็เรื่องของมัน ฮะ เข้าใจไหมมันไม่ยอมแต่มึงยอมเห็นไหมมึงฝึกมาฝืนมันสิ ฮะ มึงจะไปทุกข์กับมันทำไมอ่ะมึงไม่ยอมแต่กูยอมมึงจะพากูไปไหนกูไม่ไปกูเนี่ยแม่ฝืนอย่างเงี้ย เหมือนหลวงตาพูดเรื่องอายตนะเนี่ยเหมือนกัน จริงไหม บางคนบอกว่าอ่าต้องดูอายตนะเนี่ยอายตนะมันมีภายนอกภายใน เข้าใจไหม ทำไมถึงพูดอย่างนั้นอ่ะอายตนะอย่างหูตาอย่างเงี้ยมึงไปเห็นภาพเห็นอะไรเห็นกระทบจริงไหม แต่ มึงมาอยู่คนเดียวไม่ต้องกระทบมันก็เกิดได้ จริงไหม มันเกิดจากอายตนะภายในเกิดจากจิตทีเนี้ย
มันเกิดบ่อยกว่ากระทบอีกไหมคะ
โอ้โห มันไม่มีหรอกมึงไม่กระทบมันก็เอาสัญญาค้นขึ้นมาทำงานได้ แล้วมึงก็จะเห็นไงขั้นถึงให้มันอยู่คนเดียวไงมึงลองไปอยู่คนเดียวไง ก็จะได้รู้ด้วยตนเองไง นะ ไอ้ได้ยินคนพูดอ่ะมันไม่หายสงสัยหรอกจะไปฟังจะไปถามเขานะ ที่พูดเนี่ยให้กำลังใจเฉยๆ นะครูบาอาจารย์น่ะนะ นะ พูดแล้วจะให้มันดีไปด้วยไม่ได้หรอกเราต้องน้อมใจฟังแล้วก็เอาไปปฏิบัตินะ เหมือนกับคนว่าโอ้ยสมัยพุทธกาลเนี่ยไปฟังธรรมบรรลุอ่ะ นะ ทำไมบรรลุไวอ่ะก็อย่างโกณฑัญญะอย่างเงี้ยฟังครั้งเดียวก็บรรลุโกณฑัญญะบวชน่ะมึงเชื่อไหมเป็นฤาษีอ่ะเป็นพราหมณ์อ่ะเป็นออกปฏิบัติตั้งแต่พระเจ้าชายสิทธัตถะยังไม่เกิดนั่นแหละ ฮะ ไม่มีเหตุบังเอิญหรอกในโลกนี้
คุณนนแก้วค่ะ เรียนถามครับหลวงตา ตั้งแต่หลวงตาสิ้นกิเลสมา เคยมีเทวดาหรือพรหมมากราบหรือมาขอฟังธรรมจากหลวงตาบ้างไหมครับ
ไม่มีอ่ะ ไม่มี ถ้าถ้าจะพูดถึงเรื่องพรหมนะพูดถึงเรื่องนี้เทวดาของหลวงพ่อก็คือพวกนี้แหละพวกเธอนั่นแหละคือเทวดามาฟังธรรม
แล้วถ้าเทวดาที่เป็นกายทิพย์อะคะหลวงตา
อ่ะ เอาไปพูดทำไม
ก็เหมือนฟังจาก เขาเรียกอะไรอะประวัติหลวงปู่มั่นหรือว่า ตามที่เคยได้ยินได้ฟังมาใน YouTube หรือว่าในวิทยุประมาณนี้
ว่าให้หลวงตามันก็อยากพูดเรื่องพวกนี้ นะ บอกไม่อยากพูดเรื่องนี้ นะ
มันสิเป็นวิเศษบ่คะ
ฮะ
มันสิเป็นวิเศษบ่คะ
มันก็เห็นไหมพอไปฟังมามากๆบางทีก็มันมันประโยชน์มันก็ไม่ค่อยมีนะมันจะเป็นการที่ไปติดตังต่างหากเป็นเรื่องติดตัง เหมือนกับคนไปพูดเรื่องภพชาติอย่างเงี้ย เห็นไหม พอได้ยินเนี่ยพอออกไปพูดคนนั้นได้ยินก็จะเริ่มยึดแหละ เข้าใจไหม อ่า พอเริ่มยึดแล้วก็จะเอาออกยากแล้วทีนี้ เข้า <laughs> ใจไหม อ่ะอืม อย่าไปพูดพูดมากเลยเอาเอาปัจจุบันเนี้ยไอไอเทวดาเนี่ยโลกโลกสวรรค์น่ะมันไกล มันมันยังห่างไป ถ้าปัจจุบันมันดีแล้วนะ ไม่ต้องไปพูดถึงหรอก นะไอเทวดาน่ะมีนะนะมีนะ เยอะแยะไป ไม่ได้ปฏิเสธพระพุทธเจ้าพูดยังไงก็พูดอย่างนั้นไม่มีหลวงตาไม่คัดค้านนะ
แล้ว ครั้งหนึ่งที่หลวงตาบอกที่หลวงตานั่งอยู่หน้าผาแล้ว เหมือนเขาเขาลอยมาแล้วบีบคอค่ะ
มีมีมี นะ มีพรรษาแรกเลย นะเมื่อยี่สิบปีก่อน ยี่สิบกว่าปีแล้ว
ตอนนั้นไม่ไม่ได้หลับไม่ได้ฝัน
มี ไม่นั่งสูบบุหรี่อยู่ในถ้ำนี่กลางวันด้วย ถ้าฝันมันจะแจ้งอะไรล่ะ ฮะ มีมีมีเทวดามี ไม่ปฏิเสธเลยหลวงตานี่รับรองเลยล้านเปอร์เซ็นต์นี่ นะ
แต่ไม่อยากพูด
มันพูดไปแล้ว <laughs> ไม่ค่อยมันประโยชน์มันน้อยอ่ะเนาะ เรามาพูดถึงเรื่องหลักการของปฏิบัติดีกว่าให้ไปเห็นเองอ่ะเนาะ เหมือนเหมือนกับ เหมือนกับมึงไม่เคยเห็นผีอ่ะคนพูดแต่เรื่องผีอ่ะ
ค่ะ
มึงไม่หายหรอกถ้ามึงเห็นเองอ่ะ ฮะถ้ามึงเจอผีเองมึงได้นั่งคุยกับผีเองมึงก็หายสงสัยจริงไหม
แค่อาจจะไข้ก็ได้ค่ะ
ไม่หรอกไม่ไม่ไม่ถ้าเจอจริงๆก็ไม่ไม่ไม่เป็นไร นะ อยู่กับผีอ่ะโอ้โหดีกว่าอยู่กับคนอีกคนนี่น่ากลัวกว่าผีเยอะ นะ ก็น่ากลัวกว่าพวกนั้นเยอะ จิตใจคนเนี่ยนะ ไม่มีอะไรเลวร้ายเท่าจิตใจที่ไม่มีศีลมีธรรมนะ จำไว้ เพราะจิตที่มันยังยังไม่ได้ฝึกเนี่ยใจที่หลงอารมณ์อยู่เห็นไหมเดี๋ยวนี้มันใช้ภาษาคำว่าหัวร้อนใช่ไหม <laughs> ที่จริงอ่ะมันไม่ได้หัวร้อนหรอกใจมันร้อน ใจมันมีแต่ฟืนแต่ไฟอ่ะฮะ เพราะใจมันไม่ได้ฝึกมันไม่มีศีลมีธรรมไม่มีอะไรหล่อเลี้ยง นะใจมันก็เลยกลายเป็นสัตว์ เห็นไหมเห็นหมาไหมเวลานั้นก็กระโจนใส่กันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้คนมันกลายเป็นสัตว์ นะถ้าไม่มีศีลธรรมศีลธรรมไม่กลับมานะ มึงคอยดูเถอะนะ อยู่ที่ว่า อ่าความเจริญรุ่งเรืองทางวัตถุอะนะแล้วมนุษย์จะมีความสุขจริงไหมอ่ะ กูไม่เห็นมันมีความสุขตรงไหนเลยทุกวันเนี้ย ฮะ เหมือนกับ บอกโรงพยาบาลโอ้โหแพทย์เก่งเครื่องไม้เครื่องมือโอ้โหทันสมัยอ่ะอายุคนยืนขึ้นไหมอ่ะ มีแต่ลดลง ฮะ จริงไหมอ่ะ มันไม่ได้เกี่ยวเลยมันเป็นธรรมชาติมันเป็นเรื่องจริงเป็นสัจธรรมแต่คนก็ไม่เข้าใจถึงธรรมชาติ นะก็อยากโอ้โห นะง่ายนะไปกินยาไปรักษายังไงมันก็ตายหมอยังตายเลย นะ ยังไม่ถึงเวลามันนะ นะ